วันนี้มาดูแพะนะคะ แม่ แม่ นี่ที่ข้างบ้านเพื่อนนะคะ ของบ้านเพื่อนนะคะ แพะ แม่ อร่อยไหมคะ แม่ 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 ตอนนี้เขายังไม่ได้โกนขนนะคะ อีกหน่อยเขาก็จะเหมือนแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่โกนขน เห็นไหมคะ นี่ตอนนี้ก็ประมาณก็สี่โมงกว่านะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย นี่คือเป็นฟาร์มของเพื่อนเลยนะคะ เพื่อนบ้านค่ะ เห็นไหมคะ นี่ที่เห็นขนอย่างนี้คือเขายังไม่ได้ไถนะคะ แล้วก็เขาจะไถแบบแบตเตอรี่นี่มีลูกแล้วนะคะนี่ลูกอ่อนเห็นไหมคะ ลูกตัวเล็กแม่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  แม่เขาจะเข้าใจนะคะ เห็นไหมคะ นี่นี่คือเขาก็จะมานั่งกินข้าวของเขากินหญ้าเห็นไหมคะ เขาจะสับเปลี่ยนนะคะ เป็นเป็นช่องช่องเป็นช่องช่องช่องนี้ช่องนู้น คือหญ้าจะได้เปลี่ยนนะคะ เห็นไหมคะ นี่นี่คือบรรยากาศตอนนี้ที่หน้าฟาร์ม เห็นไหมคะหน้าบ้านบ้านเพื่อน เห็นไหมคะ เพื่อนบ้าน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็กินแล้วก็นอนอุ้ยเยอะเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะก็จะให้ไม่ต้องให้อาหารนะคะมีแต่ให้น้ำนะคะ แม่ แม่ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วเขาจะกั้นไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้เป็นไฟนะคะ ตรงนี้เป็นเป็นสายไฟ คือเขาจะได้ไม่ต้องออกไปไหน เห็นไหมคะ น่ารักนะ เห็นไหมคะ มีสีดำด้วย เห็นไหมคะ ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วก็นอน เห็นไหมคะ แล้วก็คิดว่าเดือน อ่า อีกสองเดือนเขาก็จะจะ จะไถอันนั้นนะคะ ไถขนแบตเตอรี่เห็นไหมคะ แม่ แม่ เห็นไหมคะ นี่คือแพะที่ฮอลแลนด์เห็นไหมคะ ดูบรรยากาศตอนนี้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะกินไปตามร่องถนนนะคะ ทีนี้พอ พอแล้วเขาจะกลับมาแล้วก็เขาจะไล่เข้าบ้าน เห็นไหมคะ คือตอนนี้สัตว์จะไม่เข้าบ้านนะคะ เขาจะปล่อยไว้ข้างนอก เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศตอนฮอลแลนด์ตอนนี้เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่คือบรรยากาศ เห็นไหมคะ ไม่ต้องทำอะไร กินแล้วนอนค่ะ ดูได้อิ่มแล้วนอนเต็มที่แล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะโอ้ยวิวสวยมากเลย นี่คือวิวฮอลแลนด์นะคะ วิวสวยมากเลย ให้ดูรอบๆนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศฮอลแลนด์นะคะ บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยมาก วันนี้เอาน้องแพะมาให้ดูนะคะ วันนี้น้องแพะกำลังกินหญ้า กินอิ่มแล้วก็นอน ไม่ต้องทำอะไรเลย สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บางคนต้องทำงาน หนักเหนื่อย แต่แพะสัตว์ที่นี่สะดวก สะดวกสบาย มีคนหาอาหารให้ทานด้วยนะคะ ยิ่งเป็นลูกหมา โอ้โห บางคนเนี่ย เอาขึ้นรถ ยิ่ง โอ้โห เห็นแล้วนะ แบบ แล้วแต่คนชอบนะคะ เห็นไหมคะ นี่มาแล้วแม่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  แม่ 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 โอ้ยมีลูกด้วยนะ ลูกเพิ่งจะได้ไม่ถึงเดือนแล้วมั้งคะ เห็นไหมคะ เขากินหญ้าเก่งนะเนี่ย ดูเขาเห็นไหมคะ แม่ แม่ เห็นไหมคะ แม่ รู้เรื่องเหรอ แม่ รู้เรื่องเหรอคะ แม่ เย้ เก่งจังเลยแม่ แม่ ตามองเราด้วยนะ